เหมือนกับเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะประชุม conference กับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะในการเตรียมความพร้อมรับมือกับพายุโนรูที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยรัฐมนตรี ดี อี เอส นะคะเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันลงพื้นที่ที่จังหวัดพิษณุโลกแทนจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องจากสภาพอากาศปิดฝนตกไม่เอื้อต่อการบินนะคะและก็มีการเตรียมความพร้อมในการประชุม conference ติดตามสถานการณ์น้ำจากพายุโนรูกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้ติดตามสถานการณ์ประเมินพื้นที่เสี่ยงและพร้อมรับสาธารณภัยที่เกิดขึ้นค่ะที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนะคะ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยทางด้านของรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์พายุโนรูเพื่อติดตามความพร้อมรับสถานการณ์พายุโนรูนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมเนื่องจากในพื้นที่นะคะอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มผ่านระบบการประชุมทางไกลหรือว่า video conference นะคะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศค่ะ
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภารกิจในวันนี้ของท่านเนี่ยจะต้องเดินทางไปติดตามสถานการณ์ของพายุโนรูที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะแต่ด้วยสภาพอากาศที่ปิดนะคะแล้วก็มีฝนตกหนักมีลมแรงจึงตั้งใจว่าจะไปลงเครื่องที่จังหวัดขอนแก่นแต่สภาพอากาศก็ไม่เอื้ออำนวยเหมือนกันค่ะก็เลยตัดสินใจนะคะมาลงเครื่องที่สนามบินจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ได้มีการจัดประชุมทางไกลผ่านระบบ video conference กับผู้ว่าราชการจังหวัดที่พิษณุโลกแทนนะคะนอกจากนี้นะคะตามที่เราได้ทราบกันดีค่ะว่าในช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่กับร่องความกดอากาศที่ทำให้ฝนตกชุกที่ผ่านมาทำให้ส่งผลกระทบต่อหลายจังหวัดโดยเฉพาะตอนนี้นะคะในโซนของภาคอีสานเริ่มได้รับอิทธิพลของพายุโซนร้อนโนรูในหลายจังหวัดแล้วแล้วก็มีการส่งผลกระทบให้ประเทศไทยเกือบทั้งประเทศเนี่ยเขาเรียกว่าวันนี้ก็เลยจะต้องมีการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เพื่อที่จะติดตามดูสถานการณ์พื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆของแต่ละจังหวัดค่ะโดยกำชับเลยนะคะว่าให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยให้ติดตามประเมินสถานการณ์ร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ติดตามสถานการณ์น้ำที่มีอยู่ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรเรื่องของอ่างเก็บน้ำเขื่อนต่างๆการรองรับน้ำการระบายว่าตอนนี้อยู่ในระดับใด จากนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะต้องมีการทำประเมินจังหวัดตัวเอง ว่าจะได้รับผลกระทบพื้นที่ไหนบ้าง อย่างไรบ้าง ตรงไหนบ้าง จุดไหนที่เสี่ยงภัย หรือว่าจุดไหนที่จะได้รับผลกระทบ และประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วย และก็ได้รับผลกระทบอย่างไร จากนั้นค่ะได้มีการเตรียมนะคะให้ทางด้านของการบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับปภให้มีการจัดเตรียมมาตรการต่างๆ ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงที รวมไปถึงการประสานงานร่วมกับหน่วยงานของทหารตำรวจ แล้วก็ท้องถิ่นที่สนับสนุนเรื่องของกำลังพล อุปกรณ์ เครื่องมือ หรือว่าการอำนวยความสะดวก เน้นย้ำนะคะว่าท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ยต้องดูในเรื่องของการเฝ้าระวังการเกิดดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลาก หรือว่าน้ำท่วมขัง แล้วก็สั่งการให้ท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ ประเมินสถานการณ์ค่ะว่าพื้นที่ของตนเองเนี่ยมีจุดใดที่อาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยในเรื่องของระบบไฟฟ้า หากมีจุดเสี่ยงนะคะให้ประสานกับไฟฟ้าสาขาในพื้นที่ทันที เพื่อที่จะทำการตัดไฟ ป้องกันการเกิดเหตุไฟฟ้าช็อตหรือว่าไฟฟ้ารั่ว ซึ่งเราเองเนี่ยก็มีบทเรียนจากเหตุการณ์ไฟช็อตประชาชนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยหลังจากนี้นะคะในช่วงบ่ายก็ได้มีการเดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ที่วัดบึงพร้าว บ้านวังบอน ตำบลชัยนาม แล้วก็บ้านคลองจระเข้ ตำบลวังทอง รวมไปถึงลงพื้นที่เยี่ยมญาตินะคะผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุทกภัย และประชาชนในพื้นที่หมู่ที่เจ็ด บ้านวังพรม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพล่าสุดนะคะ ที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะคะ ก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีนะคะ ดีที่มีการแจ้งเตือนจากหน่วยงานภาครัฐนะคะ พี่น้องประชาชนก็เลยขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงได้ทันค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะ ก็คือตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของอำเภอวังท่อง
ใช
เป็นพื้นที่
เป็นห่วงผัดไทยใช่ไหม <laughs> ค่ะ
พื้นที่เขตเศรษฐกิจด้วยนะคะ อันนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วว่าจะรับมืออย่างไร แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ